แต่ทำไมทางนู้นร้องอ่ะร้อยวันพันปีก็ไม่ร้องนี่
ปย
เอ้ย <laughs> อ้วนก็ แต่ตอนนี้ก็ถามว่าสำนึกผิดไหมก็สำนึกผิดไงก็
ขอโทษนะ
ออกมาขอโทษใช่ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ทำไมทางนู้นร้องอ่ะร้อยวันพันปีก็ไม่ร้องนี่
ปย
เอ้ย
ปย
เอ้ย อ้วนก็ เนี่ย ขอบคุณนะพี่รับไลฟ์สิไม่รับกูเป็นดราม่าแบบนี้ไง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ love love ค่ะไม่ไม่ของเราต้องเดิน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 ไม่ไม่ร้องไห้นะที่รักไม่ร้องไห้นะ
โอ้ยพอมาเจอพอมาเจองี้เรื่องตลกเลย
ไม่นะ love love ค่ะ love ทุกคนค่ะรักรักรักทุกคน
bye bye
bye รักค่ะ
ไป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 พี่ตามไปอุดหนุนเขาตามไปอุดหนุนเขา
ช่วยช่วยเขานะเขาจะได้ไม่ต้องร้องไห้อีกโอเคนะทุกคน love love ค่ะ
รักค่ะโอเค
รักค่ะ
bye bye
ปายอ
ก็เรื่องปยใช่ไหมปยตอนนั้นเหรอ ในความรู้สึกตอนนั้นอ่ะ อาจจะด้วยความที่แบบว่า ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใช่ป่ะ เออแล้วก็แบบ feel แบบคึกคะนองอะไรแบบนั้นแหละในความรู้สึกนะในความรู้สึกตอนนั้นนะ เขาก็แบบคึกคะนอง ก็เลยพูดเขาก็พูดมาไงแต่เขาเป็นคนพูดอย่างนี้แหละปยเขาจะถ้าถ้าเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆอ่ะเขาก็จะลงคลิปว่ามาดูคนปยปัญญาอ่อนเขาก็จะพูดว่าเขาเองนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ตอนนี้ก็ ถามว่าสำนึกผิดไหมก็สำนึกผิดไงก็
ขอโทษนะ
ออกมาขอโทษใช่ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เอาโหนกระแสวันไหนโหนกระแสไม่ได้ออกครับ ทางนู้นไม่ไปครับผม ก็เลยไม่ได้อะไร สู้ๆขอบคุณมากครับก็
ค่ะ
ยอมรับครับยอมรับว่าผิดพลาดครั้งนี้อาจ
ยอมรับค่ะ
ทุกคนก็ ก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างก็ได้อะไรแบบเนี้ยทุกคนมีอยู่แล้วแหละข้อผิดพลาดอะทุกคนคนไม่มีใครไม่เคยไม่ผิดพลาดก็อันนี้ก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ อันเนี้ยไม่ไม่จำไม่ลืมแน่นอน ตอนนี้คือไปหมดแล้วก็ขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น
ขอบคุณนะคะ
ที่ตอนทำไม่คิดใช่ครับตอนทำเว็บไม่ได้คิดไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอาจจะ
อันนี้จริง
ด้วยความที่
ขอโทษ
เด็กอยู่หรือว่า คือคะนองอะไรพี่พูดไปอ่ะแต่ตอนนี้ก็ยอมรับทุกอย่าง นะครับก็ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นน้อมรับครับ